โอ้โหไม่มันไม่ช้าไปหน่อยอ่ะพี่ อ่าโอเค อ่า ทีฮอปนะครับกับตำรวจคุณลึกครับ สุดยอด ใช้ท่านี้ได้จังหวะดีมาก โอ้ดีครับ โอ้โหดักได้สวยครับ ฮูบ้าฮู โอ้โหฮูบ้าฮู เรียบร้อยครับ พาทัวร์เผลอๆมันหนักกว่าแซงกีฟอีกนะพี่ เท่ากัน โอ้แซงโอ้โหเป๊ะ โอ้โหไม่ไม่ใช่แค่ราคาคุยจริงๆคนนี้ สุดยอดสุดยอด จ้า แหม
ย้ายย้ายสำนักไปเป็น
เอออดัมเริ่มเริ่มตกแล้ว แรงเริ่มแผ่วแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ ยังยัง โอ้โห ถึงไม่แรงแต่หล่อมาก สุดยอด แต่ยังเกมยังไม่จบครับ ตำรวจยังทำเกมได้อีก เป็นไงล่ะหล่ออย่างเดียวจะตายแล้วครับ โอ้โหโดนเตะหนัก โดนโดน โดนเท้าเอาหน้าไปรับเท้าเลย โอ้โห โอ้ยแมตตัดสินครับ มันมันคู่นี้มัน อือหือแล้วก็โอ้ยิงสกรูไม่ติด โอ้ ระหว่างแดดพอดี โอ้มาแย่แล้วครับโอ้สวยลิงนี้ โอ้โหเจอตำรวจชิงจังหวะไปก่อนแล้วก็โอ้โดนพูนิชไปด้วยท่ารีเพรส จับ แต่ใช้ได้ครับ โอ้โหตำรวจดึงระยะ ดึงระยะไปแล้วแต่ ไม่ยังไง เอา นิ้วนิ้วไปโดน โอ้ยโอ้โหไม่น่าเลยครับเสียดายมาก โอ้โหพี่ลึกพี่ลึก